โอ้โห อืมนี่นะ ขี้ดิน แต่ขี้เหงื่อ แต่ขี้เหงื่อนี่บ่ เดี๋ยว อืม อืม เบิ่งสิมาฮอดที่ขนาด อะไรเนาะบัด จักสิใส่แหน่เบ็ดก็ได้บัด โอ้ย ตัวมีเลย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข่อยก่อนสั่นยังบ่ยัง จะไปตัวได้ใจก็เด้อ โอ้ยหมอกมันจะใส่กระดอกกระเดีย ทะเลหมอกก็มี ว่าสิเอาปลาเบ็ดแม่บ่แม่นเพิ่นเด้ซั่นนี่ นี่บ่แห้งลงแห้งมันนี่หมอกบ่เห็นหดอีหยังบัด
มัดถุงใส่ไว้ข้างไว้ถุง
ฟองบ่จัก
วันที่ 1 ซึ่งเพื่อนเนียดอยู่นะ
บุดทุดโล
ใส่เครื่อง ขอ
ของฉันบ่ แห้งสิเปลืองบ่จักพ่อ ว่าแต่คนน่ะใส่เป็นดีเซลได้เนาะ มันจะเครื่องดีเซลพวกนั้น นี่ น่า ถ่าแน่เด้อ ถ่าแน่ ถ่าแน่
ไวแท้เว้ย
อีเกว่าถ่าแน่
ปลาเคิ่งเลย
โอ้เฮ้อเลย แสดงว่ายังอยู่ มัดนี่ก่อน จ่อเขาเรื่อยได้เฮาบาดนี้ เฮ้ย น้ำมาโพดแท้ อ่ะ เอาในที่เฮาก็ได้ เอิ้นหาอยู่ซุมื้อปลานี่ ยังวะ ขี้หินบ่ โอ้ อะไรวะ บึ้มบั้มนะที่ลูก ปาดซะก่อนเถอะ บึ้มบั้มที่ลูก ว้าย ไม่มีแม้เงา ปาดน้ำไหม ขึ้นคักขึ้นแน่แท้ หลังนี้ก็มันขึ้นบักสูงนี่เลย เบ็ดเขาอยู่ไสแน่เนาะบาดนี้ เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แรงมาอยู่ดอก พอได้อยู่ อู้ อ่ะปลาครึ่งปลาหยังกับมา มาไล่นี่เนาะบ่ฟองแน่ๆนี่ ปลาอะไร ปลาบ่มี เป็นนั่นน่ะ นอนในเฮา ปลาดหมอก หมอกมาโผดแท้อุ้ย เบ็ดอยู่วางไหนเนาะบ้านนี้ ไปที่นี่นะหนึ่งจือได้อยู่ โดนบ่โดนบ่ ร้อนมันวิ่งห่วยวะ เรื่องนี้ อย่าฝ่าอะไรที่หลังขึ้นยามก่อนโอ้ย เหือกก็ได้ อยากไปได้ยินสิข้าไปอยู่ได้ยินน่ะ สวบในที่ฝาไงก็ได้
เออ สีขาขึ้นมาเลย
คนนะว่าน้ำขึ้นแห้งเหลียวจัด ได้ก็ได้แต่ว่าจันอยู่ท่าบ้านมุด จมแล้ว
ว่างเลย
กูเลยน้ำลงพุ่นละ ที่สิยังอยู่มั้ง
นี่หรอกท่านน้ำบ่ไหล
มันอยู่ในเวิร์นอยู่นะ <laughs> แจ็คแหละ แต่หลังนี่เขาใหญ่ถึงที่ท่วมเลย หลังใกล้ๆนี่ บ่เขาเขาบ่เปียของเฮากับเขานี่จี
เพิ่นก็ทำงานเลย
อุ้ยหมอกไหม เดี๋ยวโค้มมานำเว้ยไฟมานำเว้ย
โอ้ย ง่ายว่านนี่ก็ง่ายเลย
เย็นเต็ก <laughs> จะขี่หาใส่แหละปล่อยก็ได้ มันบ่ใหญ่ อู้ ปลาหยัง ปลาอะไร
ตัวบับงาน
โว้ย ปลาบ่คือเก่าไอ้เนี่ยนี่ ปลาเปลี่ยน เอ้ย ยังได้อีก แต้มแรกมาแล้ว น้อยๆนี่ก็ปิ้งแซ่บได้นี่มันจวดๆได้นี่
ว่านี่ให้ผู้ใหญ่อยู่จ่อย
ใครก็
เขาเปลี่ยนตัวนึงเนาะ
เออ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่คือพวกเขา
นั่งเขาท่าหัวหาไม่
เออ
ขายไปเที่ยโลนึงว่านพอดีโล
ก็ดีว่ะ เอาข่อยแซ่สองฟีตเลย ใจมาแซ่สองฟีตเลย
ปลาดุกแล้ว
หนึ่งแล้วเว้ยปลาดุก
โอ้
ยังล่ะ
เตรียมสู้เสมอตัว
อาวุธบ่ นี่แหละอันไผ่อันตรายของนะ
ที่ว่านี่มันนี่
เอ๊ะ
นี่บ่
บ้านไหน โอ้ย ยังขึ้นมาแนวที่แขน
โล
โอ้ยท่านที่ออกเนาะ
ฮะ
ใช่ก็
มันนี่อยู่ว่า
บ่มีนะเอารุ่นนี้เอานี่ละน้ำกันนี่นะเฮา
นี่มันใหญ่
ยักคือมันจม บ่มีนะเมื่อกี้ มีบ่วะ อันนี้ก็ไต่ก็หันนี่ดอกว่าเหี่ยวอยู่หัน โอ้โหโอ้โหโอ้ ไปเสร็จดิ โอ้ยขี้เหงื่อ อุ้ย หมอกยังมาคักแท้ หมอกหรือควันวะ โอ้ถั่วมันเลยตัวนี้ โอ้ ย่างบ่ละโทรศัพท์ก็ได้ อันไปปฏิย่างกระขาได้เนาะ ของงาคุมไปแล้วเดี๋ยว ดึงก่อนนี้ ดึงก่อนดึงก่อนนี้ ดึงก่อน ได้ระเบียด โอ้โห ย่างอยู่ อุ้ย โอ้ยตื่นเบิดแล้วเว้ย อยากออกกันได้เพิ่นนี่ก็ได้
น้องแต้มเลย
แนมสองมาแล้ว มาบาน หิน อุ้ย รุดตลอดได้หลังนี่ เพิ่นนี่ได้ไปเพียบ้านนี่ ห่วยวะ นี่เฉย โอ้ยหมอก โหดแท้ หมอกนี่ควันบ่กินคือควันหรือวะ บ่แม่นแล้วนี่หมอกอิหยังแนวสิ ทะเลหมอกทะเลหมอกโอ้ เบาเบาเบา โอ้มีแต้มอยู่ โอ้ยเบ็ดกับเบ็ด ปลานางน้อย เดี๋ยวพี่ หมุนไปยังบัด โอ้ยคือดีดเท่ดิ เอ้ย เรียบร้อยครับผม ผลงานรอบเช้า3 แต้ม 3 แต้มน้อย โอเค